พาเด็กน้อย พาลูกพาหลานครับ ออกมาเล่นนา มาเลี้ยงควาย มาหาหญ้าให้ควายกินครับ ควายมีแต่โตอ้วนๆ ครับ กินอิ่มยัง
พ่อ
ครับ
แต่ว่าเขามันมองน้อง
มันจะชนน้องเหรอ
บอก มันมองเห็น
เหรอ มันจะกินหญ้าอีกมั้งลูก ไหนไอ้ตัวไหนไอ้ภูเขา น้องรู้บ่ไอ้ภูเขาตัวไหน แน่แน่ เฮ็ดหยังกันน่ะ ไปจับลวดไฟบ่ช็อตเหรอ มันมีไฟเหรอ นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ บรรยากาศดีครับมัน ลมเย็นครับ น้องบ่ลงมา อยากดูควาย ควายเสื้อแดงเหรอ เฮ้ย บ่แม่น ควายกินหญ้าเนาะ ควายกินหญ้า นึกว่าควายเสื้อแดง